ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลนัทนะครับฟอร์ดเอกระยองอีกเช่นเคย วันนี้จะพามาดูเจ้าตัว Wildtrak นะครับ 4x4 นะครับ เผื่อเป็นแนวทางสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจตัว Ford Next Gen ของเราแล้วต้องการที่จะตกแต่งนะครับ วันนี้ตามไปดูกันเลยว่าเรามีแต่งอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้า Raptor นะครับ คาดแดงนะครับ สีแดงดำ ตัวนี้มีไฟ 3 จุดนะครับ แล้วก็ ต่อไปจะเป็นสกู๊ปด้านบนนะครับผม อันนี้จะเป็นสกู๊ปแต่งนะครับ เป็นคลิปแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี two-tone 3 สีด้วยกันเลย ก็จะมีดำด้านนะครับดำเงาแล้วก็คลิปแดง ตรงรูปแรดก็จะเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้ให้สไตล์ดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็ดูแข็งแรงดุดันยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปเราจะไปดูกันที่ซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อด้านข้างอันนี้เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะครับ พร้อมหมุด นะครับ จะมี ตัวหมุดมาให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อแบบยึดติดเอานะครับ ไม่ได้เจาะตัวรถทำให้ไม่เสียหายแต่อย่างใดนะครับ ต่อไปไปที่ล้อกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อขอบ 20 นะครับ รัดด้วยยางขนาด 35 นะครับ เป็นยาง oversize นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจจะใช้ยางแล้วก็ล้อตัวนี้เนี่ย ตัวรถจะต้องมีการยกขึ้นนะครับ ตัวรถจะต้องมีการยกขึ้นนะครับ อันนี้มีการยกขึ้นทั้งหมด 4 นิ้วด้วยกัน แล้วก็ใส่เป็นตัวปีกนกนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างของตัวรถลูกค้า request มาว่าให้ตกแต่งเป็นสติกเกอร์ลายนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์ Wildtrak 4x4 นะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปก็จะเป็นบันไดนะครับผม ตัวนี้ใส่บันไดเหล็กของ Hummer นะครับ เป็นบันไดแต่งนะครับ ก็ ให้ความดุดันแข็งแรงเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ต่อไปเรามาดูทางด้านท้ายกันบ้างนะครับ ทางด้านท้ายก็ตัวนี้กันชนท้ายลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็จะมีติดในเรื่องของครอบไฟท้ายนะครับ แล้วก็ ติดในเรื่องของ คาดท้ายฟอร์ดตัวนี้นะครับ เป็นสไตล์ F150 นะครับ แล้วก็ตัวอะคริลิกด้านล่างนะครับ Ranger สีแดงนะครับ ตัวนี้ก็ตัดกับสีรถเป็นอย่างดีนะครับ เนื่องจากรถลูกค้าเป็นสีดำ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ Ford ทุกรุ่นทุกยี่ห้อสามารถติดต่อเข้ามาได้ทางแชทของเพจนะครับหรือติดต่อนัดได้ที่เบอร์ 087 นะครับ 881 1177 นะครับก็ยินดีให้คำปรึกษาการออกรถ Ford ป้ายแดงทุกรุ่นนะครับ พร้อมทั้งอุปกรณ์ตกแต่งนะครับถ้าลูกค้า request เข้ามานะครับหรือต้องการให้นัดออกแบบนะครับก็จะได้รถสวยๆแบบนี้เลย วันนี้นัดขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ